ยิปซัมบอร์ดนะครับทำมาจากแร่ยิปซัมขึ้นเป็นรูปบอร์ด ปิดด้วยกระดาษผิวเรียบ สอง ด้านนะครับ ขนาดของตัวยิปซัมบอร์ดนะครับจะแบ่งออกเป็นตามประเภทการใช้งานดังนี้นะครับ ตัวเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะครับจะเหมาะสำหรับในการทำผนังและตัวฝ้าฉาบเรียบ ส่วนตัวไซส์อื่นๆนะครับก็คือนำไปใช้ในการทำฝ้าทีบาร์ในประเทศไทยนะครับตัวที่นิยมมากๆจะเป็นตัว เก้า มิลและ สิบสอง มิล อันนี้เอามาใช้ทำทั้งฝ้าและทำทั้งตัวผนังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OneStockHome Living Room อี พี ที่ ยี่สิบ ยิปซัมบอร์ด วัสดุคู่บ้านที่ทุกคนต้องรู้จักนะครับ ยิปซัมบอร์ดนะครับทำมาจากแร่ยิปซัมขึ้นเป็นรูปบอร์ด ปิดด้วยกระดาษผิวเรียบ สอง ด้านนะครับ เหมาะสำหรับทำฝ้าเพดาน และทำผนังเบากั้นห้อง ด้วยคุณสมบัติพิเศษดังนี้นะครับ มีน้ำหนักเบา กันเสียง ทนความร้อน ทนชื้น มีผิวเรียบสวยงามนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็คือสามารถซ่อมแซมได้ง่ายครับด้วยข้อดีเหล่านี้นะครับ ตัวยิปซัมบอร์ดจึงถูกนำมาใช้ในการสร้างบ้านอย่างแพร่หลายครับ โดยขนาดของตัวยิปซัมบอร์ดนะครับ จะแบ่งออกเป็นตามประเภทการใช้งานดังนี้นะครับ ตัวเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะครับ จะเหมาะสำหรับในการทำผนังและตัวฝ้าฉาบเรียบ ส่วนตัวไซส์อื่นๆนะครับ ก็คือนำไปใช้ในการทำฝ้าทีบาร์ โดยมีขนาด หกสิบคูณหกสิบ หกสิบคูณเมตรยี่สิบ และ หกสิบคูณสองเมตรสี่สิบ โดยไซส์ หกสิบคูณสองเมตรสี่สิบ นะครับ เป็นสินค้าสั่งผลิตอันนี้อาจจะมีระยะเวลาในการสั่งผลิตค่อนข้างนาน ต้องเช็คกับทางเจ้าหน้าที่ครับ เราดูเรื่องตัวขนาดของตัวยิปซัมบอร์ดแล้วนะครับ มาดูเรื่องตัวความหนากันบ้างครับ ในประเทศไทยนะครับ ตัวที่นิยมมากๆจะเป็นตัว เก้า มิลและ สิบสอง มิล อันนี้เอามาใช้ทำทั้งฝ้าและทำทั้งตัวผนังนะครับ แต่นอกจากนี้ยังมีไซส์อื่นๆอีกด้วยนะครับ เราสามารถดูการใช้งานได้ตามตารางที่ขึ้นตรงนี้เลยครับผม สำหรับใครที่สนใจผนังกั้นห้องยิปซัมบอร์ดนะครับ ขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบ ในราคาที่ถูกนะครับ OneStockHome เรามีทั้งแบรนด์ตาช้าง เอส ซี จี คานอก ยิปร็อกนะครับ และนอกจากแผ่น standard แล้ว เรายังมีแผ่นทนชื้น กันความร้อน ทนไฟ และแผ่นฝ้าอะคูสติก สามารถดูตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เราได้รับความรู้เกี่ยวกับตัวแผ่นยิปซัมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีคำถามสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ